ทีนี้ในฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยผมได้อ่านส่วนหนึ่งอะอริยะ สอนฆราวาสใช่ไหมครับแต่ว่าขึ้นต้นด้วยอริยสาวก
นะฮะ
แล้วก็มีอยู่อันหนึ่งบอกว่า
นะฮะ
มีเรื่องของบูชาเทวดาด้วยเรียกว่าเทวดาพลีไหมฮะ แล้ว อริยสาวกนี้โสดาบันขึ้นไปยังบูชาเทวดาอยู่เหรอครับ เทวดาพลี
บูชาเทวดาบอกแล้วไงแง่มุมอะไรบ้าง
แผ่เมตตาอะไรอย่างนี้ล่ะ
นะ บูชาเทวดาเนี่ยเขาบูชาอะไร ไปดูเทวตานุสติการบูชาเทวดาต่างๆเนี่ยพระศาสดาบอกอะไร บอกว่า ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี ศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี ความเพียรใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาความเพียรนั้นเราก็มี เขาบูชาธรรมะที่ทำให้คนไปเป็นเทวดา
ครับ
แล้วบอกเราก็มี นะไม่ใช่เราไม่มี เราก็เป็นเทวดาได้ ถ้าเรามีศีล มีความเพียรมีศรัทธา ที่พอต่อการไปเป็นเทวดา เนี่ยเทวตานุสติของผู้เจ้า เราเนี่ยไม่ค่อยอ่านรายละเอียดกันไง พอไปอ่านรายละเอียดอ้าวไปคนละเรื่องอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
โสดาบันเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยทิฏฐิถูกไหมครับอย่างนั้นเนี่ยทิฏฐิ62เนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นแวบเดียวในจิตใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่า
สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ
ก็คือไม่มีเลย
ความเห็
ไม่มีความเห็นผิดเลย
นโสดาบันเนี่ยสมบูรณ์นะ อันนี้สมบูรณ์ในส่วนไหน นะสมบูรณ์ในส่วนว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่เที่ยงต่ำสุด นะ คือมีความเชื่อมีจิตน้อมไปอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่าโสดาบันเนี่ยรู้หมดทุกเรื่องแล้วยังไม่รู้ นะปล่อยวางได้ทุกเรื่องไม่ใช่ ปล่อยวางเฉพาะทิฏฐิคือความเห็นในส่วนขันธ์ทั้งห้า นะ คุณสมบัติของสัทธานุสาลีโสดาปัตติมรรคต่ำที่สุดคืออะไร มีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ต้องชี้ไปที่ตรงนี้ไม่ใช่โสดาบันรู้หมดทุกเรื่องนะ
แต่ว่าจะไม่มีความเห็นผิดไปในมิจฉาทิฏฐิทั้ง62เพราะว่าเห็น
ในส่วนนี้ในส่วนนี้ในส่วนตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง อย่างนี้ นะ นั้นต้องชี้ไปที่ตรงนี้ นะ